เรามาทบทวนการไทเทรตกันนะคะ แล้วมาดูว่าเราจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ จากกราฟการไทเทรตหรือเปล่า สมมุติว่าเรามีกราฟการไทเทรตสองอันนะคะ ซึ่งแกน x ก็จะเป็นปริมาณของเบสที่เราเติมลงไป ก็คือ เอ็น เอ โอ เอช นะคะ แล้วเราค่อยๆเพิ่มปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์ทั้งสองกราฟเลย โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือ titrant หรือ reagent และแกนตั้งของกราฟก็จะเป็นค่า pH นะคะ pH เหมือนกันทั้งซ้ายและขวา และตรงนี้ก็คือ เจ็ด ข้างล่างเป็นศูนย์นะคะ และนี่ก็เป็น หนึ่ง แล้วเรามีกรดที่ไม่ทราบความเข้มข้น ค่า pH ของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเติมเบสลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆขึ้น และที่จุดๆหนึ่งมันก็จะขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็จะเริ่มคงที่ ค่า pH สุดท้ายสูง และถ้าเรามาดูกราฟนี้กันบ้างนะคะ ทางขวา สมมุตินี่เป็นการไทเทรตกรดที่เราไม่รู้ความเข้มข้นอีกอันหนึ่ง มันเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆขึ้นเหมือนกัน และที่จุดๆหนึ่งมันก็ขึ้นอย่างรวดเร็ว และค่อยๆช้าลงแบบนี้นะคะ คำถามก็คือถ้าเราดูที่กราฟการไทเทรตทั้งสองกราฟนี้เราจะบอกได้ไหมคะว่ากราฟไหนเป็นกรดแก่และกราฟไหนเป็นกรดอ่อน ก่อนอื่นเราก็ดูจากจุดสมมูลนะคะ จุดสมมูลก็คือจุดที่กราฟมีความชันมากที่สุดนะคะ อย่างกราฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะจุดด้วยสีเขียวๆ และกราฟนี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้จุดด้วยสีเขียวๆแบบเดียวกันนะคะ และจุดสมมูลก็คือจุดที่ไฮดรอกไซด์จากเบสแก่ของเราทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนไอออนในกรดของเราจนหมด นี่ก็คือจุดสมมูลนะคะสำหรับกราฟนี้ที่จุดสมมูลมีค่า pH เท่ากับ เจ็ด ค่ะ แล้วสารละลายของเราก็เป็นกลาง ดังนั้นกรดนี้ก็จะต้องเป็นกรดแก่นะคะ หรือ strong acid ซึ่งก็แปลว่ากรดแก่นะคะ เราจะเขียนด้วยตัวอักษรสีส้ม รู้ได้ยังไงคะว่าเป็นกรดแก่ เพราะว่าที่จุดสมมูลของเราเบสของเรามันทำให้เป็นกลางพอดี และไม่มีสารที่เป็นเบสเหลืออยู่ นอกจากเบสแก่ที่เราใส่เข้าไป เรามีเบสคอนจูเกตเหลืออยู่ก็จริง แต่เบสคอนจูเกตนั้นไม่มีสมบัติของเบสนะคะ ถ้าเรามีไฮโดรเจนคลอไรด์มันจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนและคลอไรด์ซึ่งมันแตกตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปฏิกิริยาทางเดียว ไม่มีสมดุลค่ะ และเมื่อเราใช้ไฮโดรเจนหมดแล้วก็จะได้จุดสมมูล คุณอาจจะถามว่าแล้วคลอไรด์นี้ล่ะมันก็เป็นเบสคอนจูเกตไม่ใช่เหรอ มันไม่ทำให้ค่า pH สูงขึ้นเหรอ คำตอบคือไม่นะคะ เพราะว่าเบสคอนจูเกตของกรดแก่เป็นกลาง ไม่ได้มีสมบัติของเบส เพราะถ้ามันมีสมบัติของเบส ปฏิกิริยานี้ก็จะเกิดย้อนกลับได้ ก็จะมีสมดุลของปฏิกิริยาด้วยนะคะ แต่แต่ว่าเราไม่มี ถ้าเราเอาคลอไรด์แอนไอออนใส่ลงไปในน้ำ มันไม่สามารถเพิ่มไฮโดรเจนคลอไรด์ได้นะคะ ดังนั้นมันจึงไม่มีสมบัติของเบส และเมื่อคุณจับไฮโดรเจนไปหมดแล้วค่า pH ก็จะเท่ากับ เจ็ด พอดี ดังนั้นถ้าจุดสมมูลของการไทเทรตอยู่ที่ pH เท่ากับ เจ็ด ก็แปลว่าคุณมีกรดแก่นะคะ คราวนี้ลองมาดูกราฟทางด้านซ้ายบ้าง เรามีค่า pH ที่สูงกว่าใช่ไหมคะ ค่า pH ก็จะประมาณ เก้า นะคะ เมื่อเราใช้ไฮโดรเจนไอออนไปจนหมด แต่เรายังมีสารละลายเบส หรืออย่างน้อยในขณะนั้นเรามีสารละลายเบสก่อนที่เราจะหยดเบสเพิ่ม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกรดอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาก็จะเกิดสองทางย้อนกลับได้ และได้เบสคอนจูเกตกับไฮโดรเจนไอออน เมื่อเราเติมเบสลงไปไฮโดรเจนไอออนและ เอช เอ จะลดลง แต่เบสคอนจูเกตจะเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะไฮโดรไฮดรอกไซด์จากเบสแก่ที่เราเติมลงไปจะทำให้ไฮโดรเจนไอออนลดลง และปฏิกิริยาจะเกิดไปทางขวามากขึ้น ตามหลักของเลอชาเตอริเยเพื่อพยายามเพิ่มไฮโดรเจนไอออนให้เท่าเดิม ตลอดเวลา ปฏิกิริยาก็จะเกิดไปทางขวามากขึ้น ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ไฮโดรเจนไอออนโดนเอาไปโดยไฮดรอกไซด์มากขึ้น และยิ่งเพิ่มเบสคอนจูเกตของเรา และเบสคอนจูเกตของกรดอ่อน ก็เป็นเบสอ่อนด้วยนะคะ มันมีสมบัติของเบส ตัวนี้เป็นกลาง ดังนั้นค่า pH ก็จะไม่เปลี่ยน แต่ตัวนี้เป็นเบสอ่อน ค่า pH ก็จะเปลี่ยน ดังนั้นที่จุดสมมูลเมื่อ เอช เอ เราหมด ไฮโดรเจนไอออนเราก็เกือบหมด แต่สิ่งที่ยังมีมากก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ ยิ่งเราใช้ เอช เอ จำนวนโมลมากเท่าไหร่ก็จะเปลี่ยนเป็น A ลบมากเท่านั้น สมมุติว่าตอนเริ่มต้นเรามี เอช เอ อยู่ A โมล และ และ A ลบก็อยู่ B โมลนะคะ เมื่อเราเติมเบสลงไปจนถึงจุดสมมูล เอช เอ ของเราก็หมดไป ส่วน A ลบก็จะมีจำนวนโมลเท่ากับ B บวก A นะคะ ทุกๆหนึ่งโมลของ เอช เอ จะถูกเปลี่ยนไปเป็น A ลบ บวกด้วยจำนวนโมลเริ่มต้นของ A ลบนะคะ เพราะเหตุนี้ที่จุดสมดุลค่า pH เลยมากกว่า เจ็ด นะคะ ลองมาดูนะคะ เราจะรู้อะไรจากกราฟนี้ได้อีกบ้าง โดยเฉพาะจากกรดอ่อน เดี๋ยวขอลบพวกนี้ออกไปก่อนนะคะเรารู้ว่าเราไทเทรตด้วยเบสแก่อย่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ เราเพิ่มความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์มากขึ้นมากขึ้น โอ เอช ลบมากขึ้น เราเพิ่มโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ซึ่งเหมือนกับว่าเราเพิ่มโซเดียมที่มีไฮดรอกไซด์อยู่ด้วยก่อนที่เราจะใส่ลงไปในสารละลายน้ำนะคะ เมื่อเราใส่ลงไปในน้ำแล้วโซเดียมก็ไม่ได้ทำอะไร ดังนั้นเมื่อเราเติมไฮดรอกไซด์ลงไปเราก็จะไปถึงจุดสมมูล ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใช้ กรดอ่อนไปจนหมด เราจะเขียนความเข้มข้นของเข้มข้นลงไปในกราฟด้วยตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มไทเทรตความเข้มข้นของ เอช เอ ก็จะเป็น A นะคะ และความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตก็จะเป็น นี่นี่เกิดที่สมดุลนะคะ ก็จะเป็น B ค่ะ ที่จุดนี้เราใช้ไฮโดรเจนไปเกือบหมด สมการปฏิกิริยาก็จะเป็น เอช เอ สมดุลกับ H บวก บวก A ลบนะคะ แล้วเราก็เริ่มไทเทรตโดยการเติมเบสแก่ลงไป เมื่อเราใช้ไฮโดรเจนไปเรื่อยๆ ปฏิกิริยาก็จะเกิดไปทางขวามากขึ้น ก็จะได้ A ลบมากขึ้น และในที่สุดเมื่อเรามาถึงจุดนี้ความเข้มข้นของกรดของเรา เอช เอ เท่ากับศูนย์นะคะ มันอาจจะเริ่มเป็นลบเล็กๆ แต่ว่าเพื่อความสะดวกเราให้เป็นศูนย์นะคะ เพราะมันมีค่าใกล้ศูนย์ แล้วค่าความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตเราเป็นเท่าไหร่คะ A ลบก็เท่ากับ ทุกๆ เอช เอ หนึ่งโมลจะเปลี่ยนไปเป็น H บวกหนึ่งโมลและ A ลบหนึ่งโมล ไฮดรอกไซด์ก็จะเอาไฮโดรเจนเราไป แต่เรายังมี A ลบอยู่หนึ่งโมลนะคะ สาร A โมลก็เลยกลายเป็นศูนย์โมล และเบสคอนจูเกตของเราก็จะเพิ่มจาก B ไปเป็น B บวก A โมล ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ที่เราอยากจะหาต่อไปก็คือที่ไหนที่กรดของเรากับเบสคอนจูเกตมีปริมาณเท่ากันคะ เราก็เริ่มจากสมการ Henderson-Hasselbalch นะคะ สมการนี้ก็จะบอกเราว่า เราจะมาดูตรงนี้นะคะ เราจะกำลังจะหาพื้นที่ที่ว่างสำหรับเขียนอะไรสักอย่าง ค่า pH สำหรับกรดอ่อน หรือเบสอ่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากรดแก่หรือเบสแก่จะไม่มีสมดุล สมการ Henderson-Hasselbalch จะบอกว่าจุดครึ่งสมมูลสำหรับกรดอ่อนหรือเบสอ่อนเท่านั้นค่ะ ที่เรากำลังไทเทรตตอนนี้ เวลาไทเทรตเราก็ต้องใช้ reagent เป็นกรดแก่ หรือเบสแก่เท่านั้น pH ก็จะเท่ากับ พี เค เอ หรือลบล็อกของค่าคงที่สมดุล บวก log ของความเข้มข้นของเบสคอนจูเกต หารด้วยหารด้วยความเข้มข้นของกรด เราพิสูจน์สมการนี้ไปเมื่อหลายวิดีโอก่อนนะคะ เราแค่ take log ที่สองข้างของสมการดุลสมการและจัดรูปนิดหน่อยก็จะได้สมการนี้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อไหร่ที่มันจะเท่ากันนะคะ เมื่อไหร่ที่ความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตจะเท่ากับความเข้มข้นของกรดอ่อนคะ และทั้งหมดนี้ก็จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ log หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะสิบกำลังศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น log ฐานสิบของหนึ่งก็คือศูนย์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเท่ากับศูนย์ เมื่อความเข้มข้นของเบสคอนจูเกต เท่ากับ ความเข้มข้นของกรดอ่อน เทอมนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ และ pH ก็จะเท่ากับ พี เค เอ ดังนั้นเราสามารถหาได้ว่าจุดที่ความเข้มข้นของกรดอ่อนเท่ากับความเข้มข้นของเบสคอนจูเกต และถ้าเรารู้ pH ตรงนั้นมันก็จะเท่ากับ พี เค เอ ด้วยค่ะ ดังนั้นแม้เราจะไม่รู้ว่าเรามีกรดอะไรแต่เราก็สามารถหาค่า พี เค เอ ได้ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่ามันคือกรดอะไรนะคะ ถ้าเรามีตารางค่าของ พี เค เอ เช่นนี่คือแอมโมเนียมนะ อะไรทำนองนี้ แล้วเราจะหาจุดที่มีความเข้มข้นเท่ากันได้ยังไงคะ เราก็จะดูจากจุดสมมูลนะคะ ซึ่งนี่ก็คือจุดสมมูล เป็นจุดที่กรดอ่อนของเราหมดพอดี เราก็ดูจุดกึ่งกลางระหว่างจุดนี้กับศูนย์นะคะ จุดนี้ก็คือจุดครึ่งสมมูลค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองสมมูล ที่จุดนี้จำนวนโมลมันจะเท่ากันโดยประมาณ ที่บอกว่าโดยประมาณก็เพราะว่าความเข้มข้นของกรดก็คือ A ส่วนสอง และความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตก็เป็น B บวกด้วย A ส่วนสอง นะคะ B บวกด้วย A ส่วนสองนะคะ คุณอาจจะบอกว่าแต่เดี๋ยวก่อนเรามีเบสเท่ากับ B ตอนเริ่มต้นนะ แล้วมันจะไม่มากกว่า A ส่วนสองเหรอ คำตอบก็คือค่า B ตรงนี้มันเล็กมากๆมากๆอะนะคะ เมื่อเทียบกับ A ของเรา และในการทำการทดลองแบบนี้เราก็จะใช้เวลาไม่นานที่จะผ่านจุดนั้นเลยค่ะ มันแทบจะเหมือนกับ error เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน จะขออธิบายเพิ่มตรงนี้นะคะ เรารู้ว่าค่าคงที่สมดุล เท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเจน คูณกับความเข้มข้นของเบสคอนจูเกต และหารด้วยความเข้มข้นของกรดอ่อนของเรานะคะ สมมุติว่ากรดอ่อนของเราคือแอมโมเนียมนะคะ พี เค เอ ของแอมโมเนียมเท่ากับ เก้าจุดสองห้า ซึ่งก็หมายความว่า เค เอ เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ เก้าจุดสองห้า นะคะ แล้วมันก็จะเท่ากับ เดี๋ยวจะขอใช้เครื่องคิดเลขนะคะ สิบ ยกกำลังลบ เก้าจุดสองห้า กดตรงนี้เลยนะคะ ตามนั้น เราก็จะได้เป็น ห้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ ก็เท่ากับ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ ถ้าเราเติมเบสลงไปในกรดอ่อนของพวกเราแล้ว เราปล่อยให้มันเข้าสู่สมดุลก็จะได้กรดอ่อนคูณค่าคงที่สมดุล เท่ากับ ความเข้มข้นของไฮโดรเจน คูณเบสคอนจูเกต นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีไฮโดรเจนหรือเบสคอนจูเกตในตอนเริ่มต้น เราก็จะได้ว่าทุกๆหนึ่งโมลสารนี้จะแตกตัวได้สารนี้หนึ่งโมล และสารนี้หนึ่งโมลนะคะ ดังนั้น H บวกก็จะเท่ากับ A ลบนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับว่ามันคือความเข้มข้นของเบสอ่อนยกกำลังสอง ถ้าเราบอกว่าตัวนี้คือตัวเดียวกันกับ A ลบ ดังนั้นมันก็จะเท่ากันนะคะ แต่ถ้าบอกว่านี่เท่ากับความเข้มข้นของกรดคูณด้วยค่าคงที่สมดุล เราก็จะได้ว่าความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตก็จะเป็น เอ่อ นี่ก็จะเป็นค่าประมาณนะคะ เรากำลังจะแสดงให้เห็นว่า ค่าความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตตอนเริ่มต้นต่ำกว่าความเข้มข้นของเกรดคอนจูเกตมาก มันก็เท่ากับรากที่สองของความเข้มข้นของกรดคอนจูเกตคูณด้วยรากที่สองของ เค เอ นะคะ ในกรณีของแอมโมเนียมค่ารากที่สองของค่านี้เป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น ประมาณสองจุดอะไรสักอย่าง คูณด้วยสิบยกกำลังลบห้านะคะ ไม่ว่าความเข้มข้นของกรดอ่อนเราจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม อย่างเช่นของแอมโมเนีย เราหาค่ารากที่สองของมัน และคูณด้วยอะไรสักอย่างที่ คูณกับสิบยกกำลังลบห้า ก็จะได้ความเข้มข้นของเบสคอนจูเกต ดังนั้นก็จะน้อยกว่าค่านี้มาก สองค่านี้จะต่ำกว่าค่านั้นมากๆสำหรับกรดอ่อนเกือบทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเราก็สามารถละทิ้งค่าเบสคอนจูเกตตอนเริ่มต้นได้ และที่จุดนี้หรือจุดครึ่งสมมูลเราก็สามารถอนุมานได้ว่าค่าความเข้มข้นของเบสคอนจูเกตและกรดอ่อนเท่ากันที่จุดจุดนี้ และจากสมการของ Henderson-Hasselbalch เทอมตรงนี้จะมีค่าเป็นหนึ่ง log หนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์ และ พี เค เอ ก็จะเท่ากับ pH สมมุติว่าเราวัดค่า pH ตรงนี้ แล้วเรารู้ว่า log ของค่าคงที่สมดุลก็จะเท่ากับ พี เค เอ นะคะ